สวัสดีครับผมอาจารย์พี่เอนะครับจากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทิร์นครับ EP ที่แล้วเราคุยกันเรื่องของ low cost marketing นะครับเป็นแผนภาพเส้นทางการเดินของผู้ประกอบการแต่ยังไม่หมดเพราะว่ามันยาวมากเลยต้องตัดบ้างเดี๋ยวจะดูแล้วจะเบื่อเกินไปก็ไม่อยากให้เกิน EP ละ5นาทีนะครับมาดูกันต่อนะครับในหน้าจอผมเลยนะครับสีที่เราวงเป็นไฮไลท์แบบนี้นะครับคือเราคุยไปแล้วใน EP ก่อนหน้านี้นะครับเป็นเรื่องของการเริ่มต้นในการทำ low cost marketing ในแบบฉบับของคณะบริหารธุรกิจมอฟ้านะครับเราอาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับ intro อาจจะต่างกันแต่มันมีเทคนิคมี trick วิธีการต่างๆที่ทำให้ท่านไปถึงจุดหมายได้เหมือนกันหรืออาจจะเร็วกว่าโดยที่ต้นทุนเป็น0 บาทนะครับก็เริ่มต้นจากการออกแบบคอนเทนต์หาอินฟลูเอนเซอร์ทำเว็บไซต์ใช้โซเชียลมีเดียนะครับให้คอมมิชชั่นกับลูกค้ารายเดิมเชื่อมโยงธุรกิจ collab กันในพื้นที่เพื่อทำโปรโมชั่นร่วมนะครับทำโปรลับคนในองค์กรทำ blog post ทำ success story เข้าไปเป็นสปอนเซอร์กิจกรรมต่างๆอันนี้เป็นคอนเทนต์ที่พูดใน EP ที่แล้วนะครับหลังจากนี้ทำอะไรต่อครับหลังจากนี้ถ้าเป็นไปได้ณวันนี้คนมันมีไม่เยอะแล้วนะครับลูกค้าเองก็มีคือต้องบอกว่าหลักในการทำ marketing สมัยใหม่คือลูกค้าอย่าเยอะอย่าใหญ่มากนะครับให้ทำลูกค้าครีมลูกค้าเน้นๆและให้เขาประทับใจให้เกิดกระแสที่เป็นบอกต่อเป็นไวรัลไปนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มมันจะไม่ใหญ่มากเพราะกลุ่มไม่ใหญ่มากสิ่งที่ต้องตามมาคือเราเองจำเป็นจะต้องออกแบบสินค้าหรือบริการที่มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นตอบสนองความอยากของเขาได้ลึกขึ้นแล้วก็เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นอันนี้เรียกว่าการออกแบบบริการส่วนตัวบางอย่างไม่ต้องใหญ่มากเล็กๆน้อยๆก็ได้แต่ให้เขารู้สึกว่าเขาพิเศษกว่าคนอื่นนะครับอันนี้เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับ ต่อมาครับ คิดเวิร์กช็อปครับออกแบบฟรีเวิร์กช็อปอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับธุรกิจเรานะครับแล้วก็จัดอบรมให้ฟรีเพื่อจะเก็บ Data ข้อมูลลูกค้ามาทำงานต่อนะครับหลังจากนั้นอุ้ย เกินเลยทีนี้ หลังจากนั้นนะครับก็ทำ ออกแบบการบริการจากข้อมูลลูกค้าที่มีครับพอท่านทำฟรีเวิร์กช็อปไปแล้วท่านก็สำรวจเลยว่าลูกค้าท่านอยากจะได้อะไรมันควรจะปรับอะไรบ้างควรจะเพิ่มอะไรบ้างเสร็จแล้วท่านก็เอาสิ่งที่เขาอยากจะเพิ่มอยากจะปรับนั่นแหละมาออกแบบการบริการเราเรียกว่าการออกแบบ service หรือ Product จากข้อมูลลูกค้า มันจะทำให้เรารู้ว่า pain point เขาคืออะไรแล้วเราก็พัฒนาสินค้าหรือบริการให้มันตรงกับ pain point ของเขามันก็ทำให้เขารู้สึกว่าสินค้าตัวนี้มันถูกคิดมาเพื่อเขาโดยเฉพาะอันนี้มันเป็นประเด็นที่น่าสนใจและตอบสนองวิธีการทำการตลาดสมัยใหม่ด้วยนะครับเสร็จแล้วพอเราทำออกมาแล้วเราก็ทำรีวิวคอนเทนต์ครับ ให้ลูกค้ารีวิวให้หน่อยครับว่าสินค้าหรือบริการเราที่เขาใช้เนี่ยเขา happy มากน้อยแค่ไหนนะครับก็เป็นการรีวิวไป อันนี้ซ้ำนะครับขออภัยกากบาทไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องดูเนาะ นะครับพอเราได้รีวิวคอนเทนต์เราได้สิ่งที่ลูกค้าอยากได้เราก็สามารถปรับมาใช้ AI ในการออกแบบบริการใหม่ได้นะครับเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยผมมาบอกให้ว่าจะใช้ AI ในการออกแบบสินค้าหรือบริการใหม่อย่างไรเป็นการทบทวนนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ AI ในการออกแบบคอนเทนต์ครับเขียนคอนเทนต์ให้เราได้เลยนะครับว่าเราควรจะมีคอนเทนต์แบบไหนโดยใช้จุดขายที่เรามีอย่างน้อย6ข้อนี่แหละนะครับหลังจากนั้นก็ ให้ AI ออกแบบบริการอันนี้ซ้ำนะขออภัย นะครับออกแบบสินค้าหรือบริการใหม่ ทำ email marketing ยังจำเป็นนะครับปัจจุบันคนมีแนวโน้มการเปิดอีเมลมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำ online directory ครับเราเรียกว่า Google My Business ครับ ตัวนี้เมื่อท่านเข้าไปใน Google Map นะให้ท่านคลิกขวา1ครั้งแล้วเลือก Add My Business แล้วท่านกรอกข้อมูลไปเรื่อยๆแค่นั้นเองนะครับมันจะทำให้คนเวลาที่มาอยู่จุดใดจุดหนึ่งบริเวณใกล้ๆออฟฟิศท่านเองเนี่ยสามารถจะเห็นตัวสินค้าหรือบริการของท่านผ่านทาง Google Map ได้แล้วก็เชื่อมโยงมายังธุรกิจของท่านได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นเราเรียกว่าเป็น online directory นะครับทำเถอะครับเพราะมันฟรีมันไม่ได้เสียเงินอยู่แล้วแล้วมันมีสถิติหลังบ้านด้วยที่บอกว่าคนมาดูท่านกี่คนมาดูจากช่องทางอะไรเผื่อท่านจะเอาไปใช้งานได้นะครับ อุ้ย ปลายทางนะครับก็ทำ free webinar ครับการทำสัมมนาออนไลน์ผ่านเว็บไซต์จะเป็นการไลฟ์สดบนเฟซก็ได้นะครับบน TikTok ก็ได้ TikTok ที่เรียกแบบคนทั่วไปนะถ้าเรียกแบบคนจบนอกเขาเรียกว่า TikTok นะครับฟังแล้วสะดุ้งดีนะครับก็ใช้แบบนั้นก็ได้นะครับหรือจะไลฟ์บน YouTube ก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ให้เป็น webinar ก็คือให้คนอื่นสามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้เข้ามาพูดคุยได้ หรือจะทำผ่าน Zoom ก็ได้แล้วก็ส่งลิงก์ไปยังแพลตฟอร์มสาธารณะให้ trick ง่ายๆในการทำ free webinar เนี่ยนะครับให้เลือกประเด็นที่สัมพันธ์กับจุดขายของธุรกิจท่านเองเป็นหลักนะเพื่อให้เรามีเวทีสำหรับการได้ปล่อยของปล่อยจุดขายสินค้าของเราลงไปนะครับสุดท้ายเราทำ Patient Testimonial Video ครับการบันทึกคลิปวิดีโอลูกค้าที่มาใช้บริการของเราแล้วมีความประทับใจอยากจะบอกต่อแล้วท่านก็ซ้อนเข้าไปด้วยอะไรครับ ซ้อนเข้าไปด้วยอะไรฮะอุ้ย โทษนะฮะแป๊บหนึ่งผมขยายก่อน ท่านก็ซ้อนเข้าไปด้วยตรงนี้ฮะ คอมมิชชั่นที่ท่านจะให้กับเขาเห็นไหมฮะ ในกรณีที่มีลูกค้าใหม่มา ซ้อนเข้าไปด้วยโปรลับคนในองค์กรเผื่อคนในองค์กรไปแนะนำลูกค้ามานะครับก็ให้โปรลับไปเห็นไหม ทุกอย่างมันจะวิ่งกลับไปเห็นไหมครับมันจะวิ่งกลับไปที่ลูกค้าที่เคยใช้บริการของเรานะครับทำให้เขาอยากจะแนะนำบอกต่อเพื่อนๆนะครับเดี๋ยว EP หน้านะครับมาดูกันเราติดค้างอยู่2เรื่องเรื่องที่1คือเราจะไปหา micro influencer ที่ไหนกับเรื่องที่2คือเราจะใช้ AI ในการออกแบบสินค้าหรือบริการอย่างไรจาก pain point ของลูกค้านะครับ EP หน้าพบกันครับ